สวัสดีค่ะ วันนี้อบจเชียงใหม่นะคะ จะพาทุกคนมาท่องเที่ยวยังหมู่บ้านกลางป่า ที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นั่นก็คือบ้านแม่ลายหมู่ที่สอง จะมีอะไรน่าสนใจบ้างตามเปิ้ลมาเลยค่ะ
จากตัวเมืองเชียงใหม่ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองค่ะ ถนนหนทางที่นี่เดินทางสะดวกสบาย ระหว่างทางจะเจอกับธรรมชาติป่าเขาโอบล้อม ยิ่งใกล้หมู่บ้านแม่ลายเท่าไหร่ ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติและอากาศก็ยิ่งจะสดชื่นมากขึ้น โดยจุดเด่นของบ้านแม่ลายนั้นจะมีลำธารที่ไหลตามแนวถนนของหมู่บ้านตลอดเส้นทางเลยค่ะ
ใครที่อยากใกล้ชิดธรรมชาตินะคะ บ้านแม่ลายคือคำตอบค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ นอนพักตื่นเช้ามาเราก็จะได้สัมผัสอากาศที่บริสุทธิ์หมอกเต็มหมู่บ้านไปหมดเลยนะคะ และที่นี่นะคะ ราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพัน ตื่นเช้ามาก็สามารถเอาขาแช่ลำธารได้เลยค่ะ การมาพักผ่อนที่หมู่บ้านแม่ลายที่อำเภอแม่ออนที่นี่นะคะ เราจะได้ใกล้ชิดธรรมชาติ สัมผัสอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ หรือแม้กระทั่งก็ได้เดินเล่นบนสายน้ำลำธารเย็นๆ ฟังเสียงน้ำตกนะคะ ชื่นใจจริงๆค่ะ จุดเด่นของที่นี่นะคะก็คือลำน้ำแม่ลายที่นี่มีน้ำไหลเย็นตลอดทั้งปีนะคะ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยก็ต้องแวะมาถ่ายรูป มาสัมผัสกับบรรยากาศ แล้วก็น้ำเนี่ยเย็นมากๆเลยค่ะ ใครที่แวะมาแม่กำปองอย่าลืมนะคะว่าหมู่บ้านแม่ลายที่นี่ก็ไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าหากไม่ได้มาพักนะคะ สามารถเดินทางไปกลับได้ เพราะว่าที่นี่นะคะ บ้านแม่ลายที่นี่เนี่ยมีร้านกาแฟ มีร้านอาหาร มีคาเฟ่สวยๆ แล้วก็มีที่พักสวยๆ ให้พวกเราเลือกได้มากมายเลยทีเดียวนะคะ อย่างเปิ้ลเนี่ยเปิ้ลเดินมาที่ฮิมน้ำโฮมสเตย์ที่นี่เนาะก็เดินขึ้นสะพานมาขึ้นบันไดมา ขอมาถ่ายรูปสวยๆ ที่พักที่นี่ก็ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าคนที่นี่เขาใจดีมากๆ และเชื่อว่าทุกคนมานี่คือต้องประทับใจกันอย่างแน่นอนเลยค่ะ วิวสวยๆแบบนี้นะคะ ต้องมาที่บ้านแม่ลายเท่านั้นค่ะ การเดินทางมาที่บ้านแม่ลายอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้นะคะ เราได้สัมผัสบรรยากาศที่สวยงามนะคะ สัมผัสบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ เห็นที่พัก เห็นทิวเขา แล้วก็เห็นแม่น้ำลำธารนะคะ ตื่นเช้ามาก็คือได้เจอกับบรรยากาศที่สดชื่นแล้วนะคะ ส่วนการเดินทางสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาท่องเที่ยวที่บ้านแม่ลายที่นี่ ก็สามารถมาด้วยรถส่วนตัวนะคะ แต่ว่าต้องขับช้าลงนิดนึง เพราะว่าทางค่อนข้างจะแคบนะคะ ขับช้าๆ ขับด้วยความระมัดระวังและปลอดภัย หรือว่าใครสะดวกอยากจะเหมารถจากตัวเมืองเชียงใหม่มาก็ได้ หรือว่าจอดรถบนทางเขาทางขึ้นมา ก็จะมีรถเหมาเข้ามาในหมู่บ้านแม่ลายเช่นเดียวกันค่ะ
เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มอบเงินจำนวน หกสิบเก้าล้านหกแสนบาทถ้วน ให้กับศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศนันทจิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อนำไปจัดซื้อวัคซีนโมเดอร์นาจำนวน หกหมื่น โดส และมอบชุดตรวจโควิด สิบเก้า จำนวน สามหมื่น ชุด ให้กับนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมทั้งมอบตู้เก็บวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า แก่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ โรงพยาบาลนครพิงค์ เพื่อนำไปใช้ในการบริหารจัดการฉีดวัคซีน ให้กับพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ต่อไป
เที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจครั้งนี้นะคะ พาคุณผู้ชมนั้นสัมผัสบรรยากาศที่นี่ที่บ้านแม่ลาย เทปหน้าเรายังอยู่กันที่บ้านแม่ลาย ยังมี unseen ที่น่าสนใจของบ้านแม่ลายมาฝากคุณผู้ชมต้องคอยติดตาม วันนี้เที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจหมดเวลาลงแล้ว ติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ